คุณกำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้ จากการขายสินค้าอยู่ใช่ไหม คุณกำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้จากการขายสินค้าใช่ไหม วันนี้พี่โหน่งมีระบบหนึ่งมาแนะนำให้คุณ แบบฟรีๆเลย ระบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นระบบที่สต็อกสินค้าไว้ให้คุณหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเข้ามา คุณไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า คุณเข้ามาคุณไม่ต้องจัดส่งสินค้า คุณเข้ามาคุณไม่ต้องทำยอดขาย คุณเข้ามาคุณไม่ต้องมานั่งเสียค่าสมาชิกรายเดือน คุณเข้ามาทำงานแบบง่ายๆ แค่คุณมีลิงก์แชร์ คุณก็สามารถนำลิงก์แชร์ของคุณนะคะ ไปโพสต์ขายได้ ลิงก์แชร์ตัวนี้สำคัญมาก ลิงก์แชร์ตัวนี้นะคะ พี่โหน่งบอกเลยว่าเป็นลิงก์แชร์ที่มาจากสินค้าแต่ละรายการ สินค้าแต่ละตัวเนี่ยจะมีลิงก์เอาไว้ให้คุณแชร์ คุณชื่นชอบสินค้าตัวไหนอะไรยังไง คุณแค่แชร์ลิงก์เท่านั้น คุณแค่แชร์ลิงก์เท่านั้น งานง่ายง่ายมาก งานง่ายมาก คุณแค่แชร์ลิงก์แนะนำสินค้า ลูกค้าสนใจลูกค้าก็แค่เข้าไปสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่คุณแชร์ จากนั้นที่เหลือคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่นอนนะคะ นอนรอรายได้ รอรายได้เข้ามานะคะ จากการที่ลูกค้าเข้าไปสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของบริษัท ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่สงสัยเหลือเกินว่าฉันจะทำรายได้ยังไงกับลิงก์แชร์ตัวนี้ เพียงแค่คลิกลงทะเบียนใต้โพสต์นี้และเราเข้ามาเจอกันที่กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้พี่โหน่งศรีก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มนะจ๊ะ